ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ
โรคลัมปีสกินในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็พบว่ามีโคกระบือของพี่น้องเกษตรกรกว่า 50,000 ตัวนะครับ ที่ป่วยด้วยลัมปีสกิน แต่ส่วนใหญ่นะครับกว่า 45,000 ตัวก็หายเป็นปกติแล้ว ตอนนี้มี ตัวที่ยังป่วยอยู่ประมาณ 5,000 ตัว สำหรับตัวที่ป่วยแล้วก็ตายนะครับ มีอยู่ประมาณ 3,000 เศษ ซึ่งทางราชการก็ให้ความช่วยเหลือ ตามระเบียบของทางราชการ โดยเราตอนนี้เราใช้ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่าย ในการช่วยเหลือ